พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะมานำเสนอบอนตับไก่จ้ะไก่ตับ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 และตับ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 ไก่ เพราะว่าตอนนี้บอนตับไก่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะจ๊ะมีคนตามหาไก่กันทั้งวันเลยวันนี้ นี่จ้ะไก่ที่ประชาชนตามหาคือไก่ตัวนี้จะไม่ใช่ไก่ เค เอฟ ซี นะ อันนี้คือไก่ตัวงามจ้ะมีแต่คนตามทั้งวันเลยวันนี้มีแต่คนโทรมาถามยายพินมีไหมเพราะว่า มีคนบอกว่าไก่ตัวงามส่งออกประเทศมาเลเซียได้แล้วนะจ๊ะ ความจริงถ้าเขางามๆเขาจะสีส้มเข้มแล้วก็เป็นตัวผีเสื้อเลยนะจ๊ะไก่ตัวงามเนี่ย ไก่ตัวงามกับไก่เศรษฐีรูปร่างคล้ายๆกันจ้ะ มาเดี๋ยวจะมาแนะนำไก่แล้วก็จะมาขยายพันธุ์ไก่ให้ดูนะวิธีโดยที่ว่าไม่ต้องผ่าหัวไก่จ้ะกลัวไก่จะตายจ้ะ ตัวที่หนึ่ง ไก่ ไก่เศรษฐีไก่เศรษฐีนี่สีชมพูเข้มนะจ๊ะและพอดีฝนตกเนาะก็เลยโดนละอองฝนแบบขี้ฝุ่นจับยายพินยังไม่ได้โดนด้านฉีดน้ำใหม่จ้ะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบเนี้ยไก่เศรษฐี และอีนี้ ไก่ราชาวดีไก่ราชาวดีนี่จะแดงเข้มไอชมพูเข้มเลยนะเวลากัดสีแล้วสวยมากจ้ะ และอีนี้ ไก่สุพรรณจ้ะ ไก่สุพรรณกับไก่อมรินทร์จะคล้ายกันนะจ๊ะ แต่ไก่อมรินทร์ก้านจะเข้มฝ่าจ้ะ นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ไก่อมรินทร์ และอีนี้ก็คือ ไก่ตัวงาม ที่ยายพินบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดจ้ะ แล้วก็อันนี้ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีนี้คือไก่ ไก่ไก่ไอ้นี่ ไก่ชวนประคองหรือม่านนางพิมพ์จ้ะจะสวยมากตัวเนี้ย ปึ๊บเลย แต่ที่คล้ายกันก็คือคล้ายกับไก่ชวนประคองก็คือไก่สุดสงวนจ้ะ ไก่สุดสงวนไก่ชวนประคองแต่ไก่สุดสงวนก้านจะดำจ้ะ แต่จะกัดสีสู้ไก่ชวนประคองไม่ได้จ้ะ เห็นไหมเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ย มาเก็บก่อนมา แต่นี้จะมาวิธีผ่าหัวไก่ ขยายไก่แบบไม่ให้ชอกช้ำนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีไก่ไก่อันเนี้ย ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดและไก่ขาดตลาด วิธีขยายพันธุ์ไก่ ใส่แว่นก่อนเดี๋ยวเอาดินออกก่อน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะจ๊ะ นี่จ้ะ ปูนกินหมาก แล้วก็มีด มีดกายสิทธิ์จ้ะมีดปลุกเสกมีดหมอ ปลุกเสกมาอย่างดีจ้ะ จะขยายพันธุ์สักหน่อยหนึ่ง จะผ่าก็กลัวไก่ตาย นี่ก็วิธีขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนะจ๊ะ ไส้เดือนเพียบเลยหลังจากที่เราซื้อไอเนี่ยอะไรนะ ขี้ไส้เดือนมาใส่อะจ้ะไส้เดือนจะเยอะอย่างนี้แหละจ้ะเราไม่ต้องไปซื้อไส้เดือนมาเลี้ยงแล้วจ้ะแค่เราซื้อขี้ไส้เดือนมาใส่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ก็จะงามนะตอนที่ยายพินได้มาทีแรกมีไม่กี่ต้นหรอกพอเจอ ขี้ไส้เดือนเข้าไปโอ้โหแตกระเบิดระเบ้อเลย เดี๋ยวหัวไก่ มา เดี๋ยววานช่างภาพกิติมศักดิ์มาก่อนเนาะ จะลื้อจะก็กลัวไก่จะช้ำ จะทำแรงก็กลัวไก่ตื่นเอาว่าเดี๋ยววานถ่ายให้หน่อยนะจ๊ะ อ่ะเนี่ย จับตรงนี้ระวังอย่าให้โดนนี้ มา ถ่ายให้เห็นตรงเนี้ยตรงนี้ให้ฉันหน่อยนะ เน้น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  กอไก่เนี่ย คอไก่เนี่ย ก็เอ่ยกอไก่เนี่ย โหเพียบเลย นี่ก็คือวิธีขยายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะโดยที่ว่าไม่ให้ไม่ให้ไก่ไอเนี่ยไม่ให้ต้นไม้ช้ำมาจ้ะ ต้องค่อยๆโอ้ตาก็ไม่ดี
อย่าบังแสงยาย
โอ้โห ดู
อะไร อะไรคุณยาย
คุณยายไม่มีอะไรแล้ว โอ้โห จั๊วจั๊ว มือจั๊วไปไอ้นี่ละ โดนเง่าหรือเปล่าเนี่ยโดนโดนขาดคอป่ะโอ้โห นั่นไง เบาแล้วเบาไม่ถึงที่สุด
ระวังโดนมีด
อือหือหักเลย จริงด้วยนั่นไงเสียของเรียบร้อย
เรียบร้อย
หักไปหนึ่งตาแต่มีตาติดมาไม่เสียจ้ะปลูกได้ อ้าวโธ่มือนะยายพินตีให้มือหักเลย อ้าวดึงลากขาดอีกเออเฮ้อ เนี่ยดูเนี่ยดูลูกตาเนี่ย ไม่ตายนะจ๊ะอย่างเงี้ยไม่ตายช้ำได้จ้ะ ไม่ใช้แต่บาดเจ็บสาหัสจ้ะ เอาเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่ แก้มือแก้มือโอ้โหมันจะมันทำได้ยังไงแล้วก็ดูผู้ช่วยสิเนี่ย
มากลางๆแสงดิ
มามา
ผู้ช่วยชื่อว่า
ผู้ช่วยที่ชื่อว่าแอดวานไงแต่แอดมินไง เดี๋ยวยายพิน เลาะดูก่อน
อย่าโดนมือแม่
ขอยายพินเลาะดูก่อนจะช้ำยิ่งกับผ่าอีกมั้งเนี่ย
อันกินข้าวลูก
ไก่จะช้ำมากกว่าอีกมั้งยายพินเลยแก ฝากกลัวไก่ตายค่อยๆนะ กลัวไก่ตื่น อึ๊บ
ไปไหนครับ
ค่อยๆมีดดันดันขึ้นมา นี่จ้ะโอ้อันนี้สุดยอดนี่สุดยอดสุดยอดโอ้โห นี่นี่ต้องขึ้นมาอย่างนี้จ้ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูนี่ พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะ ถ้าอย่างเงี้ยรอดจ้ะโอ้ตาเพียบตาโปดเลยตาโดนตาต้วนหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ปูนแดงทาก่อน ขออนุญาตแล้วนะเจ้าพ่อเจ้าแม่ไก่
บุ
จะขยายพันธุ์จะผ่าหัวไก่ก็กลัวไก่ตาย จะทำแรงก็กลัวไก่ตื่น อ่ะขออีกต้นหนึ่งนะจ๊ะไก่จ๋า ไก่จ๋าได้ยินเสียงไหมเสียงใครเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนเง่าอยู่ไหน เสียดายก็เสียดายแต่จะทำยังไงได้ถ้าเราไม่ทำก็ขยายพันธุ์ไม่ได้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อืมจึ๊บ นั่นไง <laughs> ไม่ได้โดนตรงรอยมีดนะหักก่อนมีรากติดมาเส้นหนึ่งพอแล้วหมดแล้วเลิก เก็บ กระหลานนะทำยายตกใจเดี๋ยวโดนมีดกันลูกไปไปเลิกแล้วเลิกเลิกเลิก อันนี้เอาไปเก็บใส่ตู้อบไปก่อน
หยุดก่อนนะ
โอเค ไม่ได้หยุด แม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าได้ไก่สามต้นได้ไก่แบบไก่ไม่มีคุณภาพเลย
โดนจับกดอะไรไม่รู้เนี่ยเห็นคนบอก มีคิดต่อแต่โดนโดนโดนลบ ขับกดอะไรหนึ่งวันที่หนึ่ง
รองเท้า
ถ้าผิดกฎหมายถึงว่าคิดต่อถ้าผิดกฎมันก็ลบออก มันจะไล่ตรวจได้ขนาดนี้